ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า พรุ่งนี้เช้า 6 โมงออกนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยค่ะ ผักสดจากรถพุ่มพวง มีหอมแดงกระเทียมนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ กิ่งแก้วลาดกระบังพรุ่งนี้เช้า อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายด้วยจ้า ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงจ้า มะม่วงสุกสวยๆ ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงจ้า มะม่วง นึกชื่อไม่ออกอะ มหาชนก สวยงามมาก มหาชนก ชื่อเพราะมากเลย มีมะนาวสวยสดงดงามเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่